คาถาค้าขายดี คาถาค้าขายดีเป็นการสวดคาถา เพื่อช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าทำมาค้าขึ้น แบบขายดิบขายดี หาเงินทองได้ง่ายขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความขยัน อดทนและพยายาม รวมถึงการปรับกลยุทธ์ของเจ้าของกิจการนั้นๆด้วย เพราะต่อให้คาถาดียังไง หากเราเอาแต่ตั้งใจสวดมนต์ภาวนา แต่ไม่ออกแรงหรือไม่ขยันทำมาหากิน ก็ไม่ช่วยให้เกิดประโยชน์ใดๆ ต่อเงินในกระเป๋าและปากท้องของเรา รวมถึงครอบครัวของเราด้วย การสวดคาถาค้าขายนี้ จึงเป็นการสร้างความเชื่อมั่น และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้เรามีกำลังใจที่ดีในการทำมาหากินมากขึ้น แม้ว่าในปัจจุบัน ไม่ว่าการประกอบกิจการต่างๆ จะมีความยากลำบากมากขึ้น แต่เชื่อเถอะครับว่า ในทุกๆวิกฤตย่อมมีโอกาส และฟ้าหลังฝนจะสดใสเสมอ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ไปด้วยกันโดยเร็ววัน โดยปกติแล้ว พ่อค้าแม่ค้าที่ทำการค้าขายการพาณิชย์ต่างๆ นิยมเสกเป่า สามจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบ เพื่อทำน้ำมนต์ล้างหน้าและประพรมสินค้า จะช่วยให้ขายของดีนักแล หลังจากสวดจบแล้ว อย่าลืมตั้งจิตอธิษฐาน เรียกลูกค้าให้มาอุดหนุนร้านค้าของเราเยอะๆ ให้เงินทองไหลมาเทมาโดยง่ายด้วยนะครับ คาถาค้าขายดีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ หากท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว มาสวดคาถาค้าขายดี เพื่อเรียกลูกค้ามาอุดหนุนกิจการของเรา ไปพร้อมๆกันได้เลยครับ หากแต่คลิปนี้เราจะสวดกันทั้งหมดเก้าจบนะครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังพหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิ มนุสสานัง เอหิ ลาภัง เอหิ เมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโยปุริโส จิตตัง พันธัง เอหิ พุทธังพหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิ มนุสสานัง เอหิ ลาภัง เอหิ เมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโยปุริโส จิตตัง พันธัง เอหิ พุทธัง พหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิ มนุสสานัง เอหิ ลาภัง เอหิ เมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโยปุริโส จิตตัง พันธัง เอหิ พุทธัง พหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิ มนุสสานัง เอหิ ลาภัง เอหิ เมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโยปุริโส จิตตัง พันธัง เอหิ พุทธัง พหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิ มนุสสานัง เอหิ ลาภัง เอหิ เมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโยปุริโส จิตตัง พันธัง เอหิ พุทธัง พหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิ มนุสสานัง เอหิ ลาภัง เอหิ เมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโยปุริโส จิตตัง พันธัง เอหิ พุทธัง พหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิ มนุสสานัง เอหิ ลาภัง เอหิ เมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโยปุริโส จิตตัง พันธัง เอหิ พุทธัง พหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิ มนุสสานัง เอหิ ลาภัง เอหิ เมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโยปุริโส จิตตัง พันธัง เอหิ พุทธัง พหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิ มนุสสานัง เอหิ ลาภัง เอหิ เมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโยปุริโส จิตตัง พันธัง เอหิ หากทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ